ฮ้ายสุดก็คือ เอาโทรศัพท์ไปจำ โทรศัพท์ที่ข้อยซื้อให้ไว้ถ่ายคลิปหั้นน่ะ เอาไปจำ เงินก็ให้ เงินก็ให้ เพราะจักว่าเกือบทุกมื้อ สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้หลังจากมาแต่ไทยก็พักผ่อนยาวบ่ได้ไปไสไว้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งพอดีมื้อหนึ่งสองมื้อเต็มๆเนาะมื้อนี้ก็ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งกำลังสิออกไปหาหำน้อยน้องชายนะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นก็เกือบเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะ ดัดนิสัยเนาะเป็นหยังคือดัดนิสัยคือทุกคนรู้นั่นแหละข้อยก็ช่วยเหลือเบิดทุกอย่าง ที่ข้อยอยากฮ้ายสุดก็คือ เอาโทรศัพท์ไปจำ โทรศัพท์ที่ข้อยซื้อให้ไว้ถ่ายคลิปหั้นน่ะ เอาไปจำ เงินก็ให้ เงินก็ให้เพราะจักว่าเกือบทุกมื้อยังบ่พอเอาโทรศัพท์ไปจำ ให้ข้อยเอาโทรศัพท์ให้เอาเงินไปไถ่ข้อยก็อยากฮ้ายแรงนะเฮาเครื่องเฮาซื้อให้เอาไปจำเอาไปขาย ก็เลยข้อยก็เลยบล็อกเพิ่นเลย อืมบล็อกเฟซเพิ่นไว้ เป็นอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อุ้ยกลัวเลยเว้ยพอจะเข้าเดือนเพิ่นแล้วข้อยบล็อกเฟซนะก็บ่ได้เข้าไปหาเลยข้อยก็บ่ได้ตอบบ่ได้อิหยังเลย ปล่อยมันมันสิเป็นจั่งใดมีแต่เอื้อยกับว่าโตเข้าไปเนาะแต่ว่าถิ่มก็สิได้สิบายก็ขี้เดียดก็เลยปลดบล็อก อืมเลยสิเข้าไปเบิ่งมื้อนี้เพราะว่าเอื้อยว่าเข้าไปเบิ่งแหน่เห็นโพสต์ศอกโพสต์เสาอยู่โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะทุกคนพ่อแม่ก็แฮ่งบ่มีเป็นหยังมาอันนี้ถามว่าข้อยช่วยได้บ่ข้อยก็ช่วยได้เบิดทุกอย่างชวนมาอยู่นำอิหยังก็อยู่แต่บ่มาแต่ข้อยบ่มักสุดนี่แหละเครื่องที่ข้อยซื้อให้เอาไปขายเอาไปจำนะกล้องเอามาส่งคืนเดี๋ยวนี้บ่ถ่ายคลิปบ่ถ่ายคลิปเพราะว่าอยากได้เงินมันอยากได้เงินแนวใดวะเงินบ่มักเงินบ่อยากหาแต่อยากได้เงินข้อยก็จนปัญญาคือกันแหละถามว่าข้อยช่วยบ่ข้อยก็ช่วยได้หั้นแหละข้อยก็ภาระหลายอย่างคือทุกคนรู้หั้นแหละครอบครอบครอบครัวค่าน้ำค่าไฟสองเรือนรับผิดชอบเบิดข้อยก็ดิ้นรนถ่ายคลิปเพื่อสิได้เงินมาบ่แม่นง่าย ต้องไปอยู่ถอกอยู่ไทยอาศัยเขาอยู่ เพื่อหาเงินอ๋อบ่เป็นใจ โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดตามว่า เจอกันเด้อทุกคนเด้อจักสิเป็นจั่งใดจักสิเว้ากับข้อยหรือบ่นะบล็อกเฟซไปเว้าบ่เว้าบ่เป็นหยังดอกข้อยบ่ได้ซีเรียสดอกเนาะว่าแต่เอาตัวเองให้มันคุ้มข้อยก็ดีใจแหละฝนก็สิตกเอ้าเดี๋ยวเจอกันเด้อทุกคนกันบ่หำน้อยย้านเพิ่นคือสิบ่บ่ตอบบ่เว้านำซ้ำนะเครียดก็คือกัน อืมเห็นโพสต์นั่นโพสต์นี่อยู่เศร้าอยู่เครียดก็เครียดเนาะ ไปลงมามาบ้านฮอด บ้านบ่าวคำน้อยนะทุกคนเนาะทางกับเปื้อนหลายลงมาเบ้ อู้ ลูกชายหล่ะไปใส่กับไปนำ ไปกรุงเทพก็สิไปนำ เขาก็จนด่าเขาเนาะ หมาคุณไม่น่ารักนะเอาเข้าบ้านเขา คือทำอีกเขาไปเอาเขาเนาะ
หมาคนนี้ไม่น่ารักทุกคน
ไอ้หนุ่มแล้วก็มัก เลี้ยงหมาถ้าว่าเอาเขามาโลดเป็นยังดอกหมาเขามันก็บ่ได้เปื้อนปานใด ซื้อเครื่องเบิดเจ็ดแสนทุกคนเอ้ยเจ็ดแสนกับ พันกว่า สุดบนนอนมีข้าวไข่ บุหรี่ของกิน เบิดในโลกนี่หาอ้ายดีสำเขาก็สิบ่ได้ดอก ถือซอยกันเด้อ โอ้รวยเกินบ่เป่าซื้อปลาโดมานี่พวก ว่ารวยเกินนะบ่เป่านี่ก็ลูกเศรษฐีมาก่อนเนาะ ลูกเศรษฐีได้บ่เป่านี่ไม่ได้ขี้ๆได้โอ้หนักโพดเว้ย
ซื้อไปได้บ่
เขา แบ่งกันถือ
จะเฮ็ดหยังหัวคือแตก
คนตำรถ
หนักโพด
ตามรถ
มีตำบนนี่นี่สลิง
โอ้ย
มาอีกเลยอีเป๊ปซี่
ฮะเลรถจะแตกหรือบ่
เอ้ยสื่อไว้เนาะ
หน่อยหน่อยแล้ว
อีแบบสี่
อาบน้ำเลยแหละ
คอยว่าแล้วสลิง ว่าแล้วมันต้องมานำเลย
เขาว่าลงกระดาษไปกินอยู่เพื่อน
นู่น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 โอ้
ฮะ
ไข่กับ
มันคือดื้อแท้สลิงบัดนี้
มันอยากลงกันติ
ผ้าห่ม
มาข้าวเดียวจำเป็นต้องซื้อมาหลายปานนี้ว่านี่มันอยู่ได้เป็นทิศพุ่นได้นี่นะ
ฮะ
มากินสิซื้อมากินข้าวแลงบ่เนี่ย
บ่ซื้อผ้าห่มมาให้
บ่ว่าหุงบาทเดียวสิบโลด้วย
ซื้อให้น้องชายเด้
โอ
เอออันนั้น้เขาบ่ไหวไหนบ่
น้องชายบิลลี่
บิ๊ก
หนักเว้ย
บ่เสียบ่
นะ กูก็งงอยู่เป็นยังบุกเอารถเขา
ผ้าห่มเด้ก็แม่นบ่
เขาจะมันเปื้อนทางนี้
ซื้อให้ไผ
โอ้รถเปื่อนซึงกะลา
กูอยู่เหือ
เอามาให้เพิ่นบ่
มันหลายมันเหียน
เขาบ่รักตรงตีเขา
บ่รักนะ
เขารักเขาเขาก็รักตู้ไปแหละ
ไผ เอากระบะขึ้นเขาก็บ่เอา
เอาลงแต่สอบเดียวเหรอ
เฮ็ดคือสิ เฮ็ดคือสินอนคืน
อืม สอบเป็นไงว่าเป็นสอบบ่นี่
แฟนข้อย
ไปยัง
เออบ่ว่า เพื่อนเดี๋ยวรถรถเป็น
แฟนข่อยสุภาพบุรุษแหวกข่อยดื้อเสือ
กระแจรถอะไรวะ
บ่และ
อาม่าพี่ให้ไง
เอ้า
วันนั้นจะซื้อไปไหนหรอก
มันสิโตขี้ต้มถือซอยคนละข้าง
ไป
ซอยกันนะ โอเค
อยู่นั่นแหละทางกลางฮะ
คนละข้างนะ
พอมาเหาะก็เปื้อนค่ะทุกคนฝนมันตกทุกมื้อหลาย ดินมันต่ำ ขุดห้องน้ำนี่ก็สิส่งอยู่บ่ ยังขุดบ่ได้อยู่เนาะ
ตาย
ฝนมันตกตลอด
เห็นกระต่าย
ขุดไปก็ น้ำก็เข้ายังเฮ็ดบ่ได้อยู่ ทางมันเอือดขนาด เออ อยู่ไปนี่แหละ
แต่ขอหับโต
ไป
แม่นบ่นี่
ไปเขาก็สิแต่งไว้ทาคันให้สิตาก็คือแต่งไว้ทาโจคิว
ตาลิง ตาลิง
ว่าเรา
ไก่
เราเฮ็ดเป็นชั่วโมงกว่าสิได้
ได้
เดี๋ยวมาเอา
ปิ้งหูหมูมากิน
อุ้ยถือลงมาเลยก็บอก
มีสาดวะ
คือไป
เอาบวงมานำแม่
ปิ้งหูหมา
ถวยนอกไอ้น้ำ
ตำหมักแตง
มา ไป
ตาลิงอยู่ใต้หาตาย
มา
กระต่าย ไว้ที่นั่งนี่
มาละ บกล้าเอามาผูกกล่องมาได้ดอกเนาะ
โอ้ยนั่งโกบ่
อุ้ยโอ้
อย่าลงอย่าอย่าอย่าลง
มา มาคุณไม่น่ารักกับทุกคนเด้อเอามาอย่างไง
โอ้ยบึ้ง
เราบ่มีคนเบิง
บึ้ง
อีแป๊บ
อย่าไปเด้อ เมื่อยอาบน้ำให้ไหมเด้อ
มาอาสามาปูเดี๋ยวมา
บ่ได้เอื้อยข่อยหาใครเห็นข่อย
โอ้ย
ผู้สาดผู้สาดจะบอกได้
ยับออกสลิง โอ๊ย
มันส่วนบัตโต้พาเพื่อนมาวะ
โทรศัพท์ฉันเอาออกนะ
เอาลูกเจ้าอ้าย
เสียดยัง
ที่ผู้สาด
บาเลเลลาปะปุ
เล็ก
มันด้าออก
ของหน่อยๆ
แต่อยู่แต่ขนม
เอาเอา ลองให้น้องเลย
ขนมอยู่ใส่
ขนมแดง ในกระเป๋าแม่
ข้าวหน้าเบรมันเปื่อน
เสื่องอีก
มาติลูกติเอื้อย
บริเสื่องกระถาง
มามากินข้าวกินน้ำนะทุกคน มาทำน้อยกินข้าว
มาเด้อทำหน่อย
โอ้ยยังค่ะ
เก็บมากระทินไว้ตาอยู่นะเก็บมากระทินไว้หน่อยฮะ
มันกระเทิน
อุ้ยเอามีอีจานดี
เก็บเทิงไว้ตา มากระทิน
โอ้ยเนาะ
อีเพิ่งถูก
นี่เด้
เออมีอยู่อยู่นี่
มากระทินนี่กินกับตำแซ่บเลยทุกคน
เตะปากเหม็น
โอ้มีตัวนายแก่น้ำได้ตากินบ่ นายแก่อยู่เทิงบ่ โบล่างเนาะธรรมศาสตร์เพราะว่าฝนตกห่ำอยู่เลย
หยอกกันแบบโควิดเว้ย
ไป เอือดขนาดเว้ย
ไอ้เปาว่าไอ้เปาว่ามันเบาซื่อๆ
เราเป็นแต่คำเดียวกันเปล่า
เอา
บ่มีกล่อง
มา
พาเซา เจ็บปาก
ปิ้งหูหมามาเขาหน่อย โอ้คะแนนมีเขาใช่ปะ
เอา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 
เกือบไปซื้อเขา หมูกินบ่ บ่กินนะบ่ทำหน่อย เคิน
เอาสลิงเอาไว้
เอา
ปิ้งหูหมา
อยู่หันแหละ
หูมานะคะทุกคน
ไปสอนนี่มันก็มีอยู่บ่วะ
อู้คือมันเป็นตะเพชรใช่ไหม
อย่า อย่า
อือฮึ
อุ้ย
ตกกาแฟป้านี่สัก
หูหูหูเจ้า
ตอนนี้ก็ กินข้าวแล้วนะทุกคนเนาะ มาเบิ่งบ่าวคำน้อยครัวปลาป้าไปหากับบ่โตบ่ ไปผู้เดียว
หาผู้เดียว
อยู่อันหาใดบึ้งอันหาใด
น้ำมันท่วมเนี่ยน้ำแกงมัน
มันก็เลยขึ้น
ตึกเหี่ยว
ก็เลยสิเฮ็ดอันนั้นไว้เนาะทุกคนเนาะเขาเอิ้นว่า เฮ็ดอ่า
ปลาแห้ง
ปลาแห้งไว้ไว้กินยามแลง
ใส่เกลือเดียว
นี่ก็เป็นอ่าน้ำไม้ส้มเพิ่นเฮ็ดเห็นอยู่
บ่แม่นบ่ได้ลองใส่
อ๋อเขาต้มก่อนบ่น้ำไม้ส้มนี่
ต้มก่อน
ต้มแล้วก็ใส่ถุงอะไรก็แล้วเลย
น้องเบมันอยากขึ้นน้ำเจ้านี่เบ้
เสือสีบวกนี่คือบ่เอา
ต้มใส่ถุงบ่ได้ใส่เกลือไปหน่อยทางนั้นนี่
ต้มทำได้สำหนึ่งเขาก็เอาใส่ถุงมัน ไม่ได้ต้มจะมันจืดได้ต้มสำหรับลวก
แล้วก็ใส่ถุง
ใส่ถุงมัดแน่นๆมันผิว
อ่ะแล้วมันสิส้มเนี่ยบ่ได้ใส่เกลือจังบ่
ตัวนั้นน้ำไม่ทง
ฮะ
ก็พอแกงยำแดง
มันบ่ส้มติตัวนี้
ต้มตัวสีขาวขาวอะไรตัวนั้น
คันส้มยังใส่ยังใส่เกลือ
เกลือ อันเด็กตัวนี้กระตุกน้ำไม่สด
นี่น้ำไม้ส้มนะทุกคนนะ ปิ้งปลาอะไรก็ตำนี่แซ่บอยู่นี่นี่น้ำไม้ส้ม นี่น้ำไม้ส้ม เอาไปตำอ่า ตำหมักถอกตำหมักทั่ว ปิ้งปลาคออันนี้คือน้ำไม้ทง กินยามแลงเนาะ สมมุติในยามใดที่บ่มีน้ำไม้นะเอาก็เอาตัวนี้อันนี้มันอยู่ได้หลายปีแล้วนี่ทุกคน ต้มแล้วก็มาใส่แบบนี้ไว้เนี่ย หอยคายนี่ก็ได้หลายเติบเลยนี่ อยู่ได้หลายถุงเอ้ยอยู่ได้หลายปี มันก็มีครัวปลา เบรกถ่ายใกล้ไปแล้วเนาะครัวปลามันติดเหลือง มึงอยากขึ้นหยังเบะหึบักคู่ขี่มึงเบะ หึ
สลิงตัวนี้นี่คือหมาอยู่ข้างหลัง
บ่เบนอาบให้มัน
หึ
แต่ว่าบ่จักสีมันจักสีคือ
แน่มื้อนี้หั่น
อืมมื้อนี้จะสิอาบให้มัน
จะเป็นอยากน้ำกดเขา
เดี๋ยวสิออกเมื่อก่อนเนาะ
เป็นอิหยัง
มาก็บ่ค่อยเว้าปานใดดอก โทรศัพท์ก็แม่นเอาไปจำเองจัก โอ้มีมักลุง ห้องน้ำก็ ยังบ่ได้ใช้เนาะทุกคนเพราะมันบ่มีเด้ ฝนมันยังตกอยู่เฮาสิแปลงก็บ่ได้ สิก่อก็บ่ได้นี่ห้องน้ำนี่ยังอยู่ในช่วงอันนี้อยู่ ถ้า มันเบิดยามฝนยามแล้งพู้นแหละ ช่วงนี้ไปขี่อยู่ป่าไปก่อนเพราะห้องน้ำถล่มเด้ เล็ดบ่เฮาปะ
บ่มีขาวด่าเด้
หนทางว่าเก็บเด้บ้านมาเก็บทุกมื้อเก็บว่าสิปูทางเข้ามาฮอดนี่สุดว่าซั่น
ว่าอยู่เฮือนเฮา
กูก็จ่ายเงินให้ตลอด เก็บมาบ่เห็นแปลงเห็นแตดอีสัง
เออเอาเขาจะลดเนี่ย
คือเก่า เก็บแน่ได้วะ
มันก็ดับหน้าใส่บอลนี่เลย
โอ้เด้ทะเบ
ปานว่าเก็บ
ทะเบเก่งขนาด
โอ้
ผลิตขามดัน
หาลูกแม่
ไปเสียยังไงด้า
มาส่งไอ้ใบสมีล่า
แต่บนไหนเบียดเปื่อนขนาด
ไป ฟ้า
ไปล้างอยู่เผื่อเอาไป อยู่ทางหน้ามีบ่ล้างอยู่ ไปไปย่าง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 
ที่เขาผ่าย่าง
เปื้อนขนาดทุกคนเอ้ยทางนี่ก็ได้รถ มันจะมีเอาเข้ามาพุ่นแหละมันเปื้อนแฮง มื้ออื่นมื้อฮื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่สิไปหาบ่าวน้อยก่อนทุกคน ไปหาบ่าวน้อยสิซื้อปลาไปให้เพิ่นเลี้ยงก่อน
เด้โอ้บอกเป็ดอ้าวเป็ดเปื่อนขนาด
แม่ตีนลูกว่าเปื่อนเอ้า
ไอ้ ตามหาบุญหลอดบ่
บัก
เสียเพี้ยนเสียเบิดสองแหละ
แม่ตีนคือเปื่อน
หายไปสองปีแล้ว
นี่แม่
งัวเสียงัวสองตัว
มันเดินมาบุญหลอด
มันติดติดเชิงเลยก็ไปกับเขาเสียเลยนะทุกคนเอ้ย
เขาก็เอาเลยหันแหล้ว
เขามานับเนาะ อ่ะหัวกูคือเกินมา
มันบ่เมื่อเขาก็เอาเลยคันเขาไปนำเฮ็ดน่ะเขาก็ส่ง แต่มันบ่มีเขาก็เอาเลยงัวน่ะ แต่สิซื้อปลาหนอกปลานิลปลาปลาดุกกับปลาปากไปให้เพิ่นเลี้ยงบ่น้อย วิทยามฝนก็พอได้กิน ไป
ภาษาที่บอลล่างอยู่
จอดอยู่พุ่น
ไปเร็ว
มามามา นี่แหละทุกคนเอ้ยสิถิ่มก็สิเสียดายเสียบายก็ขี้เดียดน้องตัวเองบ่เบิ่งจักไผสิเบิ่ง
มีบอลหลังอยู่
บ่ได้มาเป็นเดือนได้เฮ็ดเส้นเพิ่น
มี
แต่ข้าจำโทรศัพท์มา บล็อกเพิ่นเลยบ่คำน้อย บล็อกแล้วก็บ่มาเลย
เพิ่นเอาโทรศัพท์ไปจำบ่
เดี๋ยวนี้ก็บ่ยังเห็นอยู่บ่ว่าโทรศัพท์เห็นมันจับอยู่บ่
บ่นะ
บอบอเห็นสับ มันมีบอลหลังอยู่ท่า
น้ำออกบ่
เลิกบ่ อยากติ่ง
เราไปสิล้างหอกเบะน้ำก่อน เบะ
โอ้ยแหงเปื่อนกูเก่า
เบะบ่ล้างดอกเอาเมื่อสิอาบน้ำให้เบะ
เปื่อนอยู่ข่อยเลย
เอาลงมาล้างนี่
บ่มีเรื่องเลยบ่
มาพี่
ลุกเลยบ่
สูงเจ้ากระเปียกอีกนี่
เนี่ย ระวังนะ
มันเกิดมาล้างนะ
มีได้นี่คนมาเล่นน้ำอยู่ดิ
นี่ตรงบนนี่
บอลทอค่ะ อุ้ยตกเลยละ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
เออฮัลโหลกูอ่ะ
สูงเปียกนะ
ทรงเจ้าสิเปียก
อ่ะอ่ะเด้ออ่ะ
เกิดสูงเจ้าได้เปียก
เบะอึดบนขี่บ่
โอ้ยเปียกเลยเด้บอกหน่อยๆนี่
นาก็เบ่งขี่
นางล้างเด้อ
เช็ดครับผมเบะ
มาได้ขี่
โอ้ยโอ้ยขี่ไม่กดที่ทุยเสียไปดิ
บ่นะอยู่หลังนะ
อยู่กับไผ
อยู่กับวันดาจ้ะ
บ่นะ
ไปข้อยสิอยู่หลังนำก็ได้แม่เจ้าครับ
ไป ขี่หลัง
ไปทุกคนกลับบ้านกันเด้อ
แม่ครับ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เนี่ยเนาะ เดี๋ยว สิไปเลาะถ่ายคลิปบอลใหม่ๆช่วงนี้ก็ฝนตกเลยอยู่
บอกนี่บอก
ตกบ่หยุดบ่หย่อนวู้ไปใส่ก็ยากเฮ็ดหยังก็ยากลำบากหัวใจ สิได้ไปเลาะถ่ายคลิปอยู่ไทยพู้นแหละเมียอนุญาตให้ไปแหละ สิไปหาพู้นแหละทีมงานอ่า ยูทูบเบอร์ฝั่งไทยพู้นแหละ
นั่งหลังเด้อ
มาแต่กรุงเทพก่อนเดี๋ยวสิจัดการ on tour ถ้าเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายเอ้านั่งหลังเฮา
โอ๊ยทรงสิขาด
เบ๊ะเบ๊ะมานั่งหลังเบ๊ะ
ไปไปยัง
เป็นไร
นั่งหลังมันเปื้อน
มานั่งหลังได้
ไปยืมเกิบแม่ได้บ่เขาสิ